การขึ้นสู่อำนาจว่ายากแล้ว การรักษาอำนาจเอาไว้นั้นยากยิ่งกว่า สมเด็จฮุนเซนอยู่ในอำนาจมานาน 40 ปี นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย การจัดอันดับผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในโลก ต้องมีชื่อของสมเด็จเดโชฮุนเซนอยู่ในลิสต์เสมอ จากทหารเด็กในป่า สู่การครองอำนาจผู้นำประเทศ 4 ทศวรรษ ผ่านการแปรพักตร์หักหลัง และช่วงชิงอำนาจครั้งแล้วครั้งเล่า เขาคือผู้ที่จะใช้ทุกวิถีทาง เพื่อรักษาและขยายอำนาจของตนเองเอาไว้ แม้จะต้องแลกมาด้วยความสัมพันธ์และความไว้ใจใดๆก็ตาม จนมันกลายเป็นหลักการประจำตัวของผู้นำเขมรที่แท้จริงคนนี้ เรื่องราวของฮุนเซนที่ผ่านมานั้นจะเป็นอย่างไร รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับกับฮุนเซน บนเส้นทางทรยศหักหลัง หลักการรักษาอำนาจ เขมรแดงแปรพักตร์ จากครอบครัวชาวนาฮุนเซนสัมผัสกับอำนาจแรกของเขากับกองกำลังเขมรแดง กระบวนการที่ก่อตั้งระบอบการปกครองที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การเข้าร่วมเขมรแดงทำให้เขามีอภิสิทธิ์เหนือชาวเขมรทั่วไป และรอดพ้นจากการบังคับใช้แรงงาน ความฉลาดในการเอาตัวรอดนี้เหมือนเป็นพรสวรรค์ของหนุ่มน้อยฮุนเซนวัย 18 ปี เขาไต่เต้าขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพันได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อความบ้าคลั่งของผู้นำเขมรอย่างพอล พตและนโยบายกวาดล้างภายในเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการปราบปรามทหารและผู้คนในภาคตะวันออกที่เขาสังกัดอยู่ ภัยกำลังจะมาถึงตัว เขาต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็ว การตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของฮุนเซน คือในปี 1977 เขาได้ตัดสินใจแปรพักตร์และหลบหนีออกจากกัมพูชา ข้ามชายแดนไปยังเวียดนาม หักหลังอุดมการณ์และผู้นำสูงสุดของเขมรแดง ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยภักดีและเคยได้ประโยชน์ แม้จะเป็นการเอาตัวรอดของเขาเองก็ตาม ฮุนเซนมองขาดว่าระบบสุดโต่งของพอล พตจะล่มสลายลงในไม่ช้า ที่เวียดนามเขาได้รวมตัวกับอดีตแกนนำเขมรแดงที่แปรพักตร์เช่นกัน อย่างเฮงสำรินและเจียซิม ก่อตั้งแนวร่วมสามัคคีเพื่อการกู้ชาติกัมพูชา หรือ KUFNS โดยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเวียดนาม ในที่สุดวันที่ 7 มกราคม ปี 1979 กองกำลังของ KUFNS ที่มีเวียดนามเป็นแกนนำหลักก็ได้เคลื่อนทัพเข้าสู่กัมพูชา และโค่นล้มระบอบเขมรแดงที่ปกครองมาเกือบ 4 ปีได้สำเร็จ แม้จะนำมาซึ่งอิสรภาพจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชักนำเวียดนามให้เข้ามายึดครองกัมพูชานานถึง 10 ปี การหักหลังพอพจน์ครั้งนี้ทำให้ฮุนเซนก้าวขึ้นมามีอำนาจ โดยได้รับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนาม เช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่อายุน้อยที่สุดในโลกเมื่ออายุ 26 ปี และได้เริ่มสร้างรากฐานอำนาจของตระกูลฮุน หักหลังทางการเมือง หลังจากเวียดนามได้ถอนทหารออกจากกัมพูชาในปี 1989 และการเข้ามาของสหประชาชาติทำให้กัมพูชาได้จัดการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ในปี 1993 เพื่อนำประเทศไปสู่ประชาธิปไตยอย่างเต็มตัว พรรคการเมืองที่สำคัญในขณะนั้นคือพรรคฟุนซินเปก ซึ่งมีสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์พระโอรสในพระนโรดมสีหนุเป็นผู้นำ ฟุนซินเปกได้ชัยชนะในการเลือกตั้งได้รับเสียงข้างมาก แต่พรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง และใช้การบีบบังคับทางการเมืองอย่างหนัก รวมถึงการข่มขู่ว่าจะแบ่งประเทศออกเป็นสองส่วนหากไม่ได้ร่วมรัฐบาล สถานการณ์ตึงเครียดนี้บีบให้ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลผสม โดยมีนายกรัฐมนตรี2 คน คือสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง และสมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สอง ความร่วมมือนี้เป็นไปอย่างเชื่องช้าและเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ต่างฝ่ายต่างพยายามช่วงชิงอำนาจ จนความตึงเครียดมาถึงจุดเดือดในเดือนกรกฎาคมปี 1997 ฮุนเซนตัดสินใจใช้กำลังทางทหารเข้าปราบปรามกองกำลังติดอาวุธของพรรคฟุนซินเปกในกรุงพนมเปญอย่างรุนแรง การปะทะครั้งนี้กินเวลาหลายวัน มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ผลลัพธ์คือ สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ถูกโค่นล้มและต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ ฮุนเซนได้แต่งตั้งคนของตนเองขึ้นมาแทนที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง และได้รวบอำนาจบริหารทั้งหมดไว้ในมือของตนเองอย่างเบ็ดเสร็จ และเริ่มกระบวนการประชาธิปไตยที่มีเพียงชื่อ เพราะฮุนเซนได้รวมอำนาจสูงสุดเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว กำจัดฝ่ายค้าน หลังจากรัฐประหารปี 1997 ฮุนเซนได้กลายเป็นผู้นำสูงสุดของกัมพูชา และพรรค CPP ก็ครองอำนาจเหนือทุกสถาบัน แต่การที่สมเด็จฮุนเซนจะสามารถครองอำนาจได้อย่างยาวนานและมั่นคงนั้น เกิดจากการใช้กลไกทางการเมืองและอำนาจรัฐอย่างเป็นระบบ เพื่อกำจัดฝ่ายค้านและทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษ พรรคฝ่ายค้านสำคัญที่โดดเด่นในช่วงหลังคือพรรคกู้ชาติพัฒนา CNRP นำโดยนายสมรังสีและนายแกมสุขา พรรคนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และเริ่มเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจพรรค CPP นายสมรังสีถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาหมิ่นประมาทหลายครั้ง จนอยู่ในกัมพูชาไม่ได้ ในปี 2017 ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ พรรค CPP ได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด โดยใช้กลไกทางกฎหมายในการสั่งยุบพรรคกู้ชาติกัมพูชา โดยข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติเพื่อโค่นล้มรัฐบาล และมีการดำเนินคดีกับแกนนำพรรคหลายคน โดยเฉพาะนายแกมสุขา ที่ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหา การกำจัดคู่แข่งทางการเมืองที่สำคัญที่สุดออกไปจากการเลือกตั้ง ทำให้พรรค CPP ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งปี 2018 โดยไม่มีคู่แข่งที่สำคัญ กัมพูชากลายเป็นประเทศที่มีพรรคการเมืองหลักเพียงพรรคเดียว ควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ฝ่ายค้านมีไว้ประดับระบบที่กัมพูชาเรียกว่าประชาธิปไตยเท่านั้น การสั่งปิดหรือเพิกถอนใบอนุญาตของสื่ออิสระหลายแห่งที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล เช่นหนังสือพิมพ์ The Cambodia Daily หรือสถานีวิทยุ Radio Free Asia ทำให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นอิสระถูกจำกัดลงอย่างมาก และฮุนเซนยังได้สร้างเครือข่ายความภักดีและระบบอุปถัมภ์ที่กว้างขวาง ทั้งในระบบราชการ กองทัพ ตำรวจ และภาคธุรกิจ ทำให้คนจำนวนมากมีผลประโยชน์ร่วมกับรัฐบาล รวมไปถึงธุรกิจสีเทาและอาชญากรรมใต้ดินจำนวนมาก การควบคุมผู้ที่เห็นต่างอย่างได้ผล คือการมีผลประโยชน์ร่วมกัน ใครที่ไม่ร่วมในระบบจะมีการใช้กำลังจัดการ ทั้งการข่มขู่และสร้างความหวาดกลัวแก่ฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีอำนาจทางการเมืองใด ขึ้นมาท้าทายการปกครองของตนและพรรคได้อย่างแท้จริง ไม่มีมิตรแท้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฮุนเซนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับตระกูลชินวัตรโดยเฉพาะกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่เคยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในกัมพูชาในยามที่ทั้งคู่ต้องลี้ภัยทางการเมือง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ได้ย้ำให้เห็นตัวตนที่ใช้รักษาอำนาจมาตลอดของฮุนเซน ที่พร้อมจะใช้ทุกโอกาสเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง การที่เขาออกมาเปิดเผยคลิปเสียงการสนทนาส่วนตัวกับนายกรัฐมนตรีของไทยในประเด็นที่ละเอียดอ่อนอย่างเรื่องชายแดนและกลุ่มอาชญากรรม ทำให้เป็นการหักหลังความไว้วางใจและความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เคยมี การกระทำนี้มีเป้าหมายหลากหลายตั้งแต่การสร้างแรงกดดันทางการทูตต่อรัฐบาลไทย การส่งสัญญาณถึงกลุ่มอำนาจในไทย ไปจนถึงการตอกย้ำบทบาทของตนเองในเวทีระหว่างประเทศ สิ่งนี้ตอกย้ำว่าสำหรับฮุนเซนแล้วแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นก็สามารถถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองได้ หากมันจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาหรือเสริมสร้างอำนาจของเขา จากการรักษาอำนาจมาเกือบ
មិនអាច រំលាយ
40 ปี
ដោយ ការ លើកឡើង អត្រាលឿន
ยากมากที่จะมีใครทำได้
ហើយក៏មិនអាច រំលាយដោយនរណាមួយ ផ្សេងទៀត
ในสำนวนไทยต้องใช้คำว่าเขี้ยวลากดินกันเลยทีเดียว
រាប់ តែយើង ប៉ុណ្ណោះទេ។
เส้นทางแห่งการทรยศหักหลังความขัดแย้งความรุนแรงเพื่อประโยชน์ในการรักษาอำนาจทางการเมืองเอาไว้ แม้จะมีการถ่ายโอนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโต แต่ฮุนเซนยังคงเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองกัมพูชา และเขาได้แสดงให้เห็นว่า เขาคือจอมวางแผนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และจะใช้ทุกโอกาสเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของตนเอง คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับเส้นทางอำนาจของฮุนเซน เขาจะควบคุมอำนาจได้อีกนานเท่าไรกันแน่ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่จะนำมาฝากกันต่อไป สำหรับในคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ